อะไรอะแม่
พร้อมมากแต่งตัวแต่งหน้าพร้อมมากสวยไหม
ไม่ทำไมเขาไม่เห็นหน้าเราหรอ
พี่จ้าพี่จ้าสวัสดี พี่จ้าชอบกินอะไรกรอบๆไหมครับ
ไม่ชอบกินอะไรแข็ง
คือเข้าแล้วไม่อยากให้ออกแหละ
พี่ชอบก็เข้าออกพี่ชอบ
ทุกคนแป๊บนึงเงียบแป๊บนึงผมจะคุยกับที่รักผม
เขาเป๊ว่ากูตัวจริง เพิ่งรู้ไงว่ากูมีตังค์
เฮ้
ยังนะขัดไม่เลิกล่าสุดจ้า ที่บ้านเหมือนต่อจิ๊กซอว์เลยตอนเนี้ยเดี๋ยวให้ดูรูปนะ ปุ้ง ปุ้งเอง กูเหงาว่าอยู่บ้านนะ EP นี้คุณค่ะพิเศษมากๆมันจะเป็นอะไรที่แบบทำให้เราแบบกระชุ่มกระชวยใจอ่ะคุณเข้าใจปะใจแล้วแบบพองโตรู้สึกว่ามีความสุขบอกเลยว่าตั้งแต่โควิดมานี่นะคะเครียดอะโรคซึมเศร้าจะเข้าแต่ EP นี้ทุกคนดูจะให้จบ EP นะคะทุกคนจะแบบหัวใจพองโต แต่ EP นี้จะพิเศษหน่อยไม่น่าสดแบบนี้ปกติจะหน้าสดตลอดไม่ใช่สวยนะแต่ขี้เกียจ EP นี้เดี๋ยวแต่งหน้าจ้างช่างแต่งหน้าเลยเลย
แม่ ยังไง
เดี๋ยวอีดอกไม่อ่านสคริปต์หรอทำไมไม่ปิดเสียงไลน์อ่ะไม่ปิดอ่ะ
ลื มอ่าน
ดอ กเขาก็รู้ว่าเตรียมกันเนี่ยโอ้
โอ้ยแม่
โหดู
ยังไงไหนเล่า
นี่จะเป็นมาม่าสั่งหรือว่าจะไปเรียนเทควันโดเอาให้แน่
แม่ว่าไงล่ะ
อยากรู้ว่าใส่เสื้อคลุมทำไม
มันร้อน มันหนาว มันหนาวแม่ก็เลยแบบใส่หน่อย
เดี๋ยวนี้แต่งหน้าให้แม่หน่อยนะ
ได้
แล้วมีคนทำผมไหม
มี
มายัง
อยู่ข้างล่าง ไม่ร้อง
คุณค่ะเดี๋ยวไปแต่งหน้ากันนะ
ไปค่ะ
แต่งตัวอีดอก ดูไม่ว่าง
โห อะไรเนี่ยทำไมเต็มจังเลยอ่ะแม่เรียกมาทำอะไรเนี่ย
ไม่เอาช่างมาทำไม
คนวันนี้ก็ต้องนิดนึงแหละ
ไปไหน งานมีเหรอมีงานเหรอ
ไม่มี
อ้าว
เออแล้วเรียกมาทำอะไรอ่ะเหงาหรอหรือยังไง
มึงไม่เหงาหรอ
เหงา
เหงา ไปไหนอะยังไงก่อนพูด
ทุกคน เดี๋ยวแต่งหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมีอะไรให้เล่น
อะไรนะแม่อย่ามาทำให้ตื่นเต้นสิ
แต่งหน้าแป๊บเดียว
จริงเหรอแม่
แล้ว
แม่
เราฉันต้อง
แม่อยากรู้อ่ะแม่ แม่
มึงไปนั่งกันก่อนมึงไปนั่งกันก่อน
แม่
เราต้องแต่งหน้าปะเนี่ย
ก็แล้วแต่นะใครสวยก็ชนะอะไม่งั้นกูจะจ้างช่างแต่งหน้าทำผมมาทำไมล่ะ
ทำไมอ่ะทำไมใครสวยต้องชนะด้วยอ่ะคืออะไรวะอีดอกไม่ชอบ feel นี้เลยเนี่ย
เหมือนพาเรามาแกงแน่ๆเลย
ใช่อีดอก
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เป็นไงอุปกรณ์พร้อม
อะไรอ่ะแม่
พร้อมมากแต่งตัวแต่งหน้าพร้อมป่ะสวยไหม
อะไรแม่
สวย ไม่สวย
อีดอก คุณคะเดี๋ยวเราจะเล่นกันเลยนี่
คะ เล่นอะไร อ๋อแอปนี้
อะไรอ่ะ
Vibie อีดอก
ทำไมอ่ะ
ก็ใช่ไง
แม่แอบเล่นเหรอ
โอ้โหกูเล่นจนกูเปย์จนแบบบ้านกูนี่เป็นชื่อคนอื่นแล้วนะทุกวันนี้
โอ้โหไป
แอปนี้ดีไง
ดีมันอยู่มานานแล้วแอปเนี้ย
หรอ
2 ปีแล้วแม่ใครๆก็เล่นดูไม่ออก
แล้วก็มี เอาเลยเข้าเลยไหม
เข้าเลยพร้อมนะอยากเปย์
จัดเปเลยเปเลยเปเลย
เฮ้ยเข้าไปเลย ยัง
ไอ้นี่ไง
คนครับห้องผมครับโอ้
มันทำไมเขาไม่เห็นหน้าเราเหรอ
พี่จ้าพี่จ้าสวัสดี จ๊ะอาร์สยามครับ
เขารู้ได้ยังไงอ่ะว่าเป็นของ
ผมคันหูจังเลย
เขาพูดอะไรกูไม่รู้เรื่องกูจะพูดว่าไงอ่ะกูจะ
สวัสดีน้องชุดขาวแล้วนะครับ
ไม่แม่ต้องพิมพ์
บอกอะไร กูเป็นไม่ต้อง
เธอไป
เอา
ชื่ออะไรอ่ะหิวจัง
น้องอ่าน
ชื่อไอ้น้อยครับ
ไอ้น้อยขอดูอย่างอื่นสิแม่ว่าน้อยหรือเปล่า
อย่างอื่นน้อยหรือเปล่าแม่
แม่พิมพ์ไปสิ แม่พิมพ์ไปสิ
เขียนชื่อพี่จ๊ะที่หน้าผากหน่อยจะเป โหชื่อหน้าผากเหรอเดี๋ยวผมไปหาลิปสติกแป๊บนึงได้ไหมครับ
ว้ายผู้ชายมีลิปสติกด้วยเหรอ
น้องเป็นผู้ชาย
งงอ่ะ
ไปหาปากกามา
ดอก
แม่เตรียมของขวัญเลยเตรียมของเปย์น้องเลยถ้าน้องเขียนขึ้นมาจริงๆอ่ะ
โอ้ปากกาตัวใหญ่ๆเลยเนาะ
ลองเปย์ก่อนเลยเปย์ก่อนเลย
เปย์
ดึงดูดน้อง
ส่งสัก
ก่อนแม่
ส่งอะไรส่งอะไรเอาอะไรอีมะเอาอะไร
หน่อยสักหน่อย อะไรดีอ่ะเปไปก่อนนิดนึงเขียนแล้วเขียนแล้วเขียนแล้ว
เอาตัวแบบ
น่าจะรีบอีเหี้ย้เขียนเหี้ย
โอ ตรงแก้มเลยอะครับ
เอ้ยไม่เขียนแก้มด้วยอ่ะ
เอาใหญ่ใหญ่ใหญ่มากมาก
นี่ไงนี่ไงนี่เยอะกระต่ายเซตกระต่ายนี่นี่
เก้า love love you ไป love you เลย love เลย
เออ
นี่
ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ยโอ้ได้แล้วอ่ะพี่จ๊ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่จ๊ะ
น้องได้ยัง เอาอีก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 
อ๋อต้องเอาอีกใช่ไหม
นี่ Merry Christmas
ครับ
เอาไปเลย
พี่จ๊ะแบบ มีพ่อบ้านยังอะ
เลย Merry Christmas
เออ
ไอ้ น้อยจำพี่
Merry Christmas
สวยแล้วรวย
ได้ปะ
สวยและรวย
มาก
จำได้โอ้ยพี่จ๊ะ
มาก
โอ้ขอบคุณครับโอ้สวยและรวยมากพี่จ๊ะสวยและรวยมากเลยครับ
ใครอ่ะ
ขอบคุณนะครับ
มีหรือเปล่า
ดูซิแบกน้องดีกว่าไหมหลอยหลอย
น้องมีซิกแพคไหม
ไอ้น้อย
พี่จ๊ะครับร้อนจังเลยอ่ะ
เอ้ย
เห็นไหมแม่เหมือนน้องรู้เหมือนน้องรู้
ถอดเสื้อทีจ้าโห ต้องถอดเลยเหรอครับพี่จ้า
พร้อมเปย์มาก
โหพี่จ้า
อ่ะถอยก่อน
พี่ออกมาขนาดนี้ละ
ถอยหลัง
อย่างนี้
ถอดกางเกงทีจ้า พี่น้องน่ารักว่ะเอากูให้เลยกูให้เลย
โอ้ย
เปเลยแม่หนัก
ไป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 แล้ว
ทำไมเหรอ
ๆเนี่ยกดสอง
ใครใครใคร
ชอบคำว่านี่เหรอ
เราหรือเปล่า
นี่
เรานี่แหละเรา
เรา
เป็นคำพี่จ๊ะครับพี่จ๊ะสวยและรวยมากขอบคุณครับพี่จ๊ะชอบกินอะไรกรอบๆไหมครับ
เห็นไหมเขาเรียก ไม่ชอบกินอะไรแข็งๆไม้หน้าสามพี่จ้าชอบค่ะ
เรากินอะไรแข็งๆ
ชอบกินแข็งๆหมูกรอบก็แข็ง
น้องไม่เก็ตนะแม่
ไอ้น้อย พี่ไปก่อนไปหาหมูกรอบ น้องน่ารัก
ไอ้น้อย พี่ไปหาหมูกรอบก่อนนะโหยไม่ต้องหาหรอกครับหมูกรอบอะเดี๋ยวผมทำให้กินคือผมทำนี่มันจะดังแบบกรอบกรอบกรอบเลยนะครับ
แต่ถ้าน้องมาทำกับกูมันจะดังปบปบ
ไม่ใช่ดังอย่างนี้เหรอแม่
ไปเราไป
เฮ้ย
เปลี่ยนคนเปลี่ยนคน
เปลี่ยนเอาคนไหนอะคนนี้ดีไหมเซฮาย
ได้ feel แบบ
พี่จ้าสวัสดีครับชานี้สวัสดีครับผมเฮ้ยอันนี้คือตัวจริงเลยใช่ไหมเนี่ย
นี่กูไม่ต้องมีเสียงเลยนะกูแค่อ้าปากเงี้ย
ยิ้มกว้างๆหน่อย
อุ้ยชอบเหล็กดาดอ่ะ
น่ารักว่ะ
ไอต้าว่ะ
คือแบบ
นั่นไงนั่นไงอินเทอร์เน็ตเริ่มเล่นกูแล้วไงเล่นกูแล้วไงกูบอกแล้วว่าบ้านกูมันเป็นเมืองบาดาล
นั่นไง แม
แล้วน้องก็จะเข้าใจกูไม่ได้เขาเข้าออกเข้าออก
่
ผมว่าพี่จ๊ะบั๊กแล้วแหละใช่ไหมพี่จ๊ะเด้งเหรอ
บักคือเลยวะ
นี่ไงได้
ครับผม
บัก
เริ่ม
บักเนี่ยเดี๋ยวกู
อีกแล้ว
บัก
บัก
คือเข้าแล้วไม่อยากให้ออกแหละ
พี่ชอบเขาเข้าออกพี่ชอบ
แม่สื่อเลยเหรอ
กูว่าไม่ต้องใส่นี้แหละอีดอก
พี่ชอบว่าเข้าออกเหรอถ้าพี่เข้าห้องผมไม่ได้ผมไปเข้าห้องพี่ก็ได้นะ
อะ ห้องพี่มีเยอะนะ
เปเลยอีมา
เม
ไอคนนี้เป็นงานเอาไปหนึ่งก่อนไหม
ทุกคนเป็นพยานนะจ๊ะเป็นพยาน
ไม่ได้แม่ 10 แม่ได้คิดมั่นนี่ไง
นี่ให้ร้อยก่อนให้ร้อยก่อน
นี่ไปหาได้ด้วย
ร้อยเหรอ
ส่งจูบให้พี่หน่อย
ได้
เห็นไหมน้องยิ้มน่ารักคนนี้น่ารักดี
ส่งจูบเหรอส่งอย่างอื่นได้ไหม
อุ้ยส่งกระมาดูก็ได้ค่ะ
เฮ้ย
ชื่อไบร์ทครับพี่จ้าผมชื่อไบร์ทครับ
เอ้ยไ
อุ้ยน้องไบ
ผม
ป
ไบกระจาเข้ากันจังเลย
จริงๆไบร์ทกับจ้าก็เข้าดีนะครับ
เข้าตรงไหนมาเข้าก่อน
เรียกที่รักได้ไหมเหรอคือแบบไม่ต้องคิดเลยได้ครับ
อุ้ย
กูก็ไม่คิดเหมือนกัน
เปย์อีกแล้วเหรอแม่
เตะ
คือไม่ต้องคิดเลยได้ครับผมได้
สวยเลย แม่ดูเงินด้วย
แม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังไม่ไปเมื่อกี้ยังไม่เปย์
ยังไม่ไปแม่ส่งไม่
ดูพี่
ทุกคนแป๊บนึงเงียบแป๊บนึงผมจะคุยกับที่รักผม
เออ
โอ้ยขอบคุณครับที่รัก ที่รักขอบคุณนะ
เคิร์มหรือยัง
ชีวิตกูไม่เคยเจอฟิลนี้มานานแล้วนะ
ขอบคุณนะครับ
ทางชื่อจ๊ะหน่อยสิ
น้องเสียงดี
อีอะอย่างเงี้ยบอกเขาไปแม่
เออน้องเสียงดีต้องให้น้องคางหน่อย
คางหน่อยแล้วก็ร้องเพลง
จริงๆแล้วใครที่ดูอยู่รู้เลยนะคะ
ว่า
ว่าทั้งหมดอ่ะมันเป็นสคริปต์อีพวกอันนี้คอยสคริปต์กูนั่นแหละอีดอก
คลังชื่อพี่หน่อยชื่อมาร์คพี่มาร์คทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
พี่ไปแล้วนะ
พี่ไปแล้วนะเน็ตพี่ไม่ดีเลย
บาย พี่ไปก่อน พี่ไปก่อนนะ
อีดอกพี่ไปเปลี่ยนเครือข่ายก่อน
ไปเปลี่ยนเครือข่าย
ด้วยสิ
อีกเอาอีกแค่คนเดียวนะ
ไหนอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คนต่อไปจ้า
อุ้ย
เฮ้ย
นี่สเปคเลยนะอันนี้สเปคจริง
เกาเลยนะ
เก่ามาก
จริงเหรอ
ใช่ชอบ
แต่ที่แม่เลือกมามันไม่ใช่อย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะ
ไปอีสัตว์โทรหาเครือข่ายก่อน
พี่จ๋านี่ ตัวจริงหรือเปล่า
อุ้ยแม่เขาหาว่าแม่เป็นตัวปลอมอ่ะ
กูชอบแบบสุขุมน่ารักแล้วก็เฮ้ยกูว่าอันนี้ดีมากว่ะ
หน้าอม
อันนี้ดีอ่ะ
อุ้ยอันนี้ดูนิ่มมากเลยอ่ะแม่มันไม่เข้ากับแม่ออกเลย
โอ้ไม่ได้กูชอบอย่างนี้
เขาถามว่าพี่จะมาทำอะไร
จริงเหรอ
พี่จ๋าตัวจริงปะเนี่ย
จริงเสีย
ถ้าพี่จ๋าตัวจริงนี่ต้องสวยมากแน่ๆ
รอมาเปย์พี่ด้วยนะเดี๋ยวพี่ไลฟ์อ่ะ จริงจ้าเลิกกับแฟนแล้ว
ใช่อ่ะ
เขาชื่ออะไรนะ
ขอบคุณพี่จ๋าที่เข้ามาดูผมมากนะครับ
ถามสิถามเธอออกเมื่อกี้ไงนางพูดอยู่
ชื่ออ๋อง
เลิกกับแฟนแล้วพี่ทำไมพี่เลิกกับแฟนนะ
พี่จะมาหาอ๋อง
อ๋อหล่อมากอ่ะอีดอก
แม่
อองเอกอองโทอองตีอองรู้จักว่าออง
ไม่บวกไม่บวก
โอ้โห
พี่จะมาหาออง
น้องไม่ได้ชื่ออ๋อง
พี่จะมาหาอ๋อง พี่จะมาคบกับผมเหรอ
ซ้อมเปให้ดู ซ้อมเป
พี่จ้ามีแฟนด้วยเหรอ
แป๊บ ไม่มีไม่อ่านนะ
ดูยังไงแล้ว
ไม่อ่านไง
พี่ชื่ออะไรชื่ออ๋อง
มึงเอาไปก่อนมึงเอาไปก่อนอ๋องอย่าพูดเยอะอ๋อง
ชื่ออะไรอ่ะ พี่
กระต่ายเลยเหรอนี่กระต่ายเบาๆ
ไหนพี่ลองกดมาสัก
อุ้ยมัน
มันมีแต่เบาๆอีมาร์คเอาแล้วแน่นๆเลย
นิดสิ
ในข้างล่างไงแม่
นี่ไงเนี่ย
ไหนพี่ลองซ้อมสิ
แน่นๆน่ะ
ไหน
นี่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 เนี่ย
อยาก
500 น้อยเจ๊
ลองกดเล่น
นี่นี่นี่
แคร์
5,000 5,000
ไม่เอาไม่เอาน้อย
5,000 ไง
ไหนพี่ลองซ้อมมาสิ
5,000 อีตุ๊ดโจนี่
เนี่ย
ฝากกดติดตามผมด้วยนะ
ไม่ไปด้วย
ไม่ไป
22 คนพอดีนะครับ อุ้ยพี่จ้าขอบคุณมากครับ
เอาไปแล้ว
อุ้ย
พี่อุ้ยตัวจริงว่ะ
ไปแล้วเหรอ
วิ
อุ้ย
พี่จ้าขอบคุณมากนะครับ
พอกูเปย์ว่ากูตัวจริง
ขอบคุณภาษาอังกฤษ
เพิ่งรู้ไงว่ากูมีตังค์
นี่ไงกระต่ายเดิน
ร้องเพลง
ขอเสียงสวัสดีนะครับ
ใครเนี่ย
ไม่รู้จักแม่ไม่ต้องไปสนใจเขาสนใจผู้ชายพอ
ร้องเพลงทีจ้า พี่จ้าเอาเพลงอะไรดีกว่า
วิมีกีตาร์ด้วยวิ
อุ้ยแม่ เพลงอะไรดีอะแม่
คันหูจ้ะ
คันหูอะคูสติก
ขอ ตรงคาง
คันหูขอตรงค้างเยอะๆโอ้ยพี่จ้ายากจัง
อันนี้จริงนะน่ารักจริง
ไม่ยากหรอก
พี่ต้องมาสอนไหม
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวพี่สอน
คนนี้พิมพ์คล่องเลยเนาะ
เมื่อกี้เห็นตะกุตะกักพอคนนี้พิมพ์แบบตั้งใจเลยอีดอกสมาธิคือแบบมาสุด
พี่เพลงหน่อยพี่จ้า ผมเปิดฟังได้ใช่ไหม
อุ้ยน้องฟังเวอร์ชันนู้นเลยนะเอาแล้วแม่
คันคันเลยคันไม่คันกูไปแล้วนะไม่คันไปนะ
คันไหมคันไหม
เอาจริงป่ะ ผมลองไม่ได้
เอาไป
ชื่อลองไม่ได้
เอาไปเมื่อไหร่จะร้องได้
เอาไปเลยเอาไปเลย
ถ้าเล่นกีตาร์เราไม่ได้
เร็วๆ
ค้างสิ
น้องขำเสียงคันแม่
ลองไม่ได้จริง
อันนี้ไม่ใช่เพลงกู
พี่หญิงลี
ไม่ใช่
อีออง
พี่หญิงลีพี่หญิงลีมา
อีดอก อีดอกคนละคน อีอองทิ้งไปแล้วเสร็จแล้วกูอีอองอีอองอีอองเอาไว้ไม่ได้ละเอาตังค์คืนตรงไหน
ไม่ได้แม่ให้ไปแล้ว
ไม่ได้แล้ว น้องกำลังพยายามอยู่
น้องกำลังทำการบ้านกำลังทำการบ้านอยู่
เมื่อกี้เปิดหญิงลีไปแล้ว
เวอร์ชันนี้ได้เลย
กูว่าอันเนี้ยต้องเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่ง
นี่ไงน้องอุ้ยแล้วไง
ไม่ใช่กูนะมึงรอดู
ค้างอย่างเดียวจริงครับ
ใคร
โอ้ย
โอ้ยแม่เสียง
น้องซีดอ่ะ
ตั้งใจฟังจังเลยนะ
ต้องลุกเต้นแล้วปะ
เอ้ย
ค้างอย่างเดียว
อ่ะเต้นเต้นเต้น
เต้นหน่อยเต้นหน่อย
ผมค้างเดียวได้อะ
อ่ะค้างด้วย
อ่ะใครอย่างเดียวได้แล้วแม่
เต้นด้วยค้างด้วย
เลื้อยเลื้อยเต้นหน่อย น่ารักกว่าคนเนี้ย เป็น
อีดอกออกอาการมากเลยอ่ะมึงเนี่ย ดูท่าทางแบบเก็บกดมาหลายปีเลยเนี่ย
อีดอก อยู่ข้างหูกูเนี่ยอีดอก
เอายัง
มาแล้ว มา ช่วยน้องเต้น เต้นแล้วแม่
อีดอกไม่เห็นน้องนะอีเหี้ยน้องไปไหนแล้วเนี่ย
เรายังไม่เต้นเลย
ไปลูก
ไม่น่ารักจังวะ
มาลูกเอาเอวมาลูกถอดได้แล้วแม่ถอดได้แล้วเอาลูก
ปลดกระดุมเสื้อสักอัน
น้องยังไม่เต้นเลยน้องยังไม่เต้น
เอาละ เชียร์ไงเชียร์
น้องน่ารักว่ะ
อุ้ยพอเอาแว่นออกเลยลดเลยอ่ะ
สักเม็ดได้ไหมกระดุมอ่ะอีดอ
ปลด
มันไม่ร้อนหรือไง
ให้น้องปลดให้น้องปลดน้องร้อน
เอากระดุมออก
อย่ามือสั่น
กระดุม ออก1 เม็ด
อุ้ยน่ารัก
เนี่ย
จะโดนแล้วแม่ เฮ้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 
น่ารักว่ะ น้องน่ารักอ่ะ
เหนื่อยแล้วก็ต้องถอดกระดุม
เอากระดุมออก
อ๋อนี่
นี่ไงนี่ไง ร้อนแล้วร้อนแล้ว
น้องถอดกระดุม
พี่จ๋าบอกเลยนะ
เออพี่บอกแหละ
เอาออกกี่เม็ด
เอาทุกเม็ด
ทุกเม็ด
เอากระดุมออก2 เม็ด
ให้ตรงไหนดีวะ
หุ่นดีไปเนี่ย
มาร์คสวยและรวยมากก็มาอีกแล้ว
เออต้องมาแล้ว
เออนั่นแหละ
2
สวย
นั่นแหละ
เม็ดเนาะ
อร่อยมาก
เดี๋ยวน้องใส่จริงๆเนี่ยมันต้องใส่อย่างนี้
เอาไง เต้นต่อ
ยังไงแม่ อีดอก อีบ้าอีจับแทนคนอื่นด้วย
หา อุ้ย
อุ้ย
น้องเด้า
ไม่เลือกขึ้นไปหน่อยเลือกขึ้นไป
เลือกไม่ได้น้องเด้งน่ะ
เอาแล้ว
เดาเหรอ
พอยัง
พอแล้ว
พอยัง
พอแล้วลูกให้เลย
พอยัง
ได้เลย
ให้เลย
เต้นเหนื่อยแล้วนะ
อุ้ยยังไม่
เออ
โก้สุดแล้ว อุ้ยพี่จ้าขอบคุณครับ
เห็นไหมพอได้ตังค์ปุ๊บดีใจเลย
ขอบคุณพี่จ้ามากเลย
อีมาร์คดูซิตังค์กูเหลือเท่าไหร่
แน่ยังไงอีดอกเหลือ 4,000 ได้อยู่ให้หมดเลยไหม
เปย์ให้หมดเลย
ไปให้หมดเลยน้อง
คนเนี้ย
เอาให้หมดเอาให้
เป๊ะเป๊ะ
เอาให้หมดไป
หมด 3,000 ไป
น้องฟ้าสวัสดีนะครับ
สองสอง
สวัสดีทุกคนเลย
อีก 170 หรอ
อีก 1,700 ส่งไป
เขาเปลี่ยนไป
ไป
ให้หมดคนนี้
ให้ครับ
อีก
ให้หมด
1,700 1,700เหลือ
700 ส่งให้หมด
เปย์ให้หมด
700 700ตรงไหนอะ
ร้อนมากเลยตอนนี้
ส่งไป
ขอบคุณนะคะล
ต้องขอบคุณ
ไปลู
ูก
แล้ว
กไป
เงินแม่หมดแล้ว
เงิน
เงินหมดเลยว่าทำไงดีอ่ะ
เงินหมดเหรอ
เออ
เงินหมดทำไงดีวะมึง
แม่มันมีวิธี
ทำไง
แม่ก็ต้องไลฟ์แม่ต้องไลฟ์แม่ต้องไลฟ์
ปล้น ปล้นเหรอ
อ๋อเราต้องไปปล้น
คืนไปปล้นคืน
ไปไลฟ์เหมือนเมื่อกี้ไงเหมือนน้องเราก็ต้องไปเต้นให้เขาดูให้เขามาเปย์เรา
มันเนาะ
น้องเต้นเบาๆอ่ะเรายังเปย์ให้น้องขนาดนั้น
เออแล้วถ้าเราเต้นแรงล่ะ
เดี๋ยวมึงรอดู
ไปใส่ชุด
แม่ลองดูก่อน
หาเงิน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 เมื่อกี้นี่เราเปย์ไปเยอะมากแล้ว
หมดเลยแหละ
ต้องถอนจ้ะ
ยังไงอะแม่
ถอดทุนคืนเหรอ
ต้องถอนทุนคืนจ้ะ
ได้หรอ
ยังไง
เริ่มเลยไหม
อีดอกแล้วจะมีคนมาเปย์เราปะเนี่ย
นี่สตาร์ทไลท์สวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันยองค่ะ
อันยองซาเฮโย มีไหมหนูพี่เข้า
เปย์ให้หน่อย
เปย์ให้หน่อย
เมื่อกี้เสียไปเยอะเสียกับผู้ชายอะ
นี่อะไร
ติดตามพี่จ๊ะ
นี่ต้องอีดอก
สวยมากพี่จ๊ะ
อยากถ้าใครอยากเปย์อยากเห็นอะไรต้องเปย์มาก่อนนะคะ
อยากให้พี่จ๊ะทำอะไรก็เปย์มาก่อนนะสมมติว่าพี่จ๊ะอยากให้พี่จ๊ะเต้นก็ลองเปย์ไหมพี่จ๊ะสวยและรวยมากอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ
ได้ไหมโอ้ยกด5 5 5ใหญ่เลยว่ะ5 5นี่ได้ตังค์ไหมมึง
ไม่ได้
ประมาณ5คอยเอง
5 คอยเอง
หรอ
5 คอย10
ได้หรอ
อะ
คอยถูก
คุณไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
คุณมีอะไร
โทษโทษ
นี่มันยังไม่
มีใคร
อุ้ยแม่คันหูเขาส่งอันนี้อุ้ยคนนี้
ส่งอะไรกันนะอ่านไม่ทัน คันหูน้องคันหู น้องคันหูเหรอได้สิ
ล็อกอันโอ มันยังไม่ไปเลย
คันหูหน่อย
รักแม่ค่ะรักแม่ค่ะน่ารักมาก
เอานี้ละกัน
คันหู โฆษณาอะไรครับ เลตเออไปเออ
ไป
เฮ้เฮ้เฮ้
แม่ทางด้วย
ขอกระต่ายให้แม่หน่อยเร็วๆใครมาเปย์หน่อย
ได้5 บาท6 บาท
ทำไมได้5 บาท 6 บาทเองอะ
เอามาแล้วแม่ไปโชว์ไป
มาแล้ว สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
ไป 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 ยาสระผมต้องเข้าแล้วนะคลิปนี้ยาสระผมต้องเข้าแล้วนะ
แม่ดิ ไป
งูมางูมางูมาฉกไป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 
ฉกนะฉกฉก
นี่แหละประมาณนี้แหละอีมาแค่นี้คุณก็เปย์กูเยอะแล้วกูว่ากูถอนทุนได้แล้วกูได้กระต่ายมาตั้ง67 68ตัวแล้วอีมาร์ค
เนี่ยนะเรียกมาเล่นแค่นี้นะ
เอากี่ตัวแล้วเมื่อกี้กูได้กระต่ายกี่ตัวแล้ว
ไม่รู้รู้ที่บ้านมีอยู่หนึ่งตัว
ไม่รู้ ยอด60,000 กว่าแล้วค่ะโอ้
นี่ไง
เยอะ
60,000มันเป็น candy เขาส่งให้เราอ่ะ
อีมาร์คเยอะแล้วพอแล้ว
เยอะแล้วพอแล้วได้คืนละ
พอแล้ว
วันนี้ไปแล้วอีมาร์ค
ไปแล้วนะคะ
ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
ไปแล้วค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันนะคะ
คุณขาแค่เนี้ยก็ทำให้เราแบบหายเครียด
ใช่
จริง
หายเหงา
ก็สนุกอยู่นะ
สนุก
สนุกและบอกเลยว่าไม่ใช่แบบอุ้ยพี่จ๊ะเปย์เยอะมากเลยอย่างนี้ก็เสียเงินเยอะสิไม่ใช่มันถอนทุนได้
สนุกจริง
ใช่
โอ้
แต่เมื่อกี้ก็ได้มาเยอะอยู่นะ
ได้เยอะอยู่
ได้เยอะแต่
ได้กลับมาเกือบ
แต่เสียไปล่ะ
เยอะ
เสียเยอะกว่าเพราะว่าคือมันแล้วแต่ไง
<laughs> เป็นสไตล์เราชอบเปย์
เราสไตล์เรามัน สไตล์เปย์คือแบบผู้หญิงใจถึง
เออ
สวยอะเนาะแล้วก็รวยด้วย
ใช่นะ
แล้วถ้าคนเขาอยากเล่นมากทำไงอ่ะ
Vibie นะคะไปโหลดมาเล่นกันนะคะทุกคน
คุณขามันง่ายๆมากๆแล้วก็สนุกอ่ะกูชอบ
สนุกจริงสนุกจริงอันนี้ไม่จบ
ช่วงนี้ต้องโหลดนะจริงๆ
ใช่
อีดอกสนุกไม่สนุกคอแห้งแล้วตอนนี้
นี่เจ็บคอแล้ว
ตะโกนจนเจ็บคอ
มันสนุกมากคุณขา
ไม่แต่เขาไม่ได้ยินเสียงเรานะเมื่อกี้ที่ตะโกนไป
พวกคุณไปเถอะไปโหลดกันสนุกมากไป
ไปโหลดไปโหลด
ไปจ้า
เดี๋ยวคุณจะไปหาน้องกันแล้วจ้า ก่อนจะไปคุณขานั่งเรียนเป็นเบอร์ตองเลยนะคะ คุณขาก็ก่อนจะไปนะคะฝากกดติดตามช่องอีจ๊ะ Channel ด้วยนะคะกด Subscribe กดกระดิ่งกระดิ่งยังไงคะคุณ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วย
ค่ะ
นะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะเห็นแชร์อร่อยอะ เห็นคลิปก็แชร์กันเลย
แชร์ให้หน่อยค่ะเพราะว่าตอนนี้สติก็คือไม่มีแล้วนะ
กดไลค์กดแชร์ได้ค่ะ
กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้ค่ะอยากให้เห็นอยากให้เห็น
อะไรของ แค่นี้แหละค่ะคุณขา
โอ้ยปวดประสาท
เดี๋ยวกูไปเซ็ตสมองกันแป๊บนึง
วันนี้ไม่ได้เอาสมองมาทำงานอีกแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
หนึ่งวัน
นี่อะไรกันก็ไม่รู้